สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ episode นี้นะคะ หวานจะพาทุกท่านไป เรื่องนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้เคยดูกันไหมเอ่ยThree Kingdom นะคะสามก๊กนั่นเองค่ะ ก็สำหรับ episode นี้นะคะจะเป็นคอนเทนต์ที่หวานตั้งชื่อว่า โจโฉนะคะได้สร้างแล้วก็คือปลูกฝังแม่ทัพผู้จงรักภักดีไว้มากมายเลย แต่ทำไมนะคะเมื่อซือหม่าอี้ยึดอำนาจไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีแม่ทัพท่านใดที่จะยืนหยัดต่อสู้กับซือหม่าอี้เลยนะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้ก็ดังที่กล่าวไปแล้วค่ะว่าราชวงศ์ที่เรียกว่าณตอนนั้นนะคะในเรื่องของซีรีส์เนี่ยราชวงศ์แห่งสวรรค์แล้วก็สุภาพชนนะคะจากคนรุ่นหนึ่งเนี่ยก็จะไม่ดีเท่ากับคนรุ่นหนึ่ง ประโยคนี้ในยุคสามก๊กของโจเหวยนั้นก็คือเขาเขียนไว้ว่าเหมาะสมมากเลยนะคะ ในช่วงชีวิตของท่านโจโฉเนี่ยก็มี แม่ทัพนะคะที่มีชื่อเสียงอยู่ไม่ว่าจะเป็นท่านตระกูลของท่านโจเหวยนะคะจางเหลียวซูหวง แล้วก็มีคนอื่นๆอีกค่ะอีกเยอะนะคะ ซึ่งเป็นแม่ทัพที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกนะตอนนั้น แล้วก็ยังมีกัวเจี้ยแล้วก็ซุนอี้ด้วยก็เทียบเคียงได้กับเหมือนกับว่าเป็นลูกมังกรแล้วก็ฟีนิกซ์นะคะเหมือนกับว่ามีทุกอย่างในมือนะคะของท่านโจโฉที่พร้อมจะทำให้อำนาจเนี่ยขึ้นสู่จุดสูงสุดได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามแล้วหลังจากที่ การสิ้นพระชนของโจโฉไปนะคะตระกูลโจโฉเองก็คือถูกลิดรอนอำนาจได้อย่างรวดเร็วมากหลังจากนั้นเพียงแค่ไม่นานนะคะ รวมทั้ง มูลนิธิต่างๆ หน่วยงานต่างๆ ที่โจโฉได้สร้างขึ้นในตอนที่ตนเองมีชีวิตอยู่นั้นค่ะ ด้วยมือของตัวเองเลยนะคะ ก็ต้องไปตกอยู่ในอำนาจของตระกูลซือหม่าเช่นกันนะคะ ซึ่งก็เริ่มจากที่ในเดือนมีนาคมนะคะ พุทธศักราช 2220 เนี่ยก็เป็นปีพุทธศักราชที่ท่านโจโฉสิ้นชีวิตไปนะคะ แล้วก็บุตรชายของท่านนะคะก็ยกทัพไปรับราชสำนักฮั่นในฐานะจักรพรรดิทันทีเลย ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาสูงสุดแล้วนะคะ ที่มีอำนาจสูงสุดของตระกูลของทางโจโฉนี่แหละ อย่างไรก็ตามค่ะ การมีเรียกว่ามีอำนาจแล้วก็มีสง่าราศีในช่วงสั้นๆนะคะ ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่าตระกูลโจโฉได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิเพียงแค่2ชั่วอายุคนเท่านั้นเรียกว่าสั้นๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยพลังของโจโฉก็ทุกอย่างอำนาจของโจโฉที่เคยสร้างขึ้นมาทุกอย่างนะคะ ก็ตกไปอยู่ในมือของตระกูลซือหม่าค่ะ ทีนี้ในปีคริสตศักราช 249 นะคะ ก็คือท่านซือหม่าอี้เนี่ยก็ได้แบบว่า จักรพรรดินีนะคะผู้ถูกขับไล่ซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยได้ฉวยโอกาสที่ทางแม่ทัพโจโฉจะเดินทางไปกับทัพโจโฉนะคะเดินทางออกจากลั่วหยางเพื่อไปเยี่ยมสุสานของเรียกว่าสุสานเกาปิงค่ะคว้าโอกาสนี้นะคะจัดการรวบรัดตัดตอนเลยคือควบคุมเมืองหลวงเอาไว้จากนั้นก็บังคับให้ทางตระกูลของโจโฉนะคะสารภาพความผิดแล้วก็ยอมจำนนค่ะซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันในประวัติศาสตร์ซึ่งมีชื่อเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะสุสานเกาปิงนั่นเองก็หลังจากเหตุการณ์นี้นะคะอำนาจของตระกูลโจโฉ กลางราชวงศ์เนี่ยก็เกือบถูกถอนรากถอนโคลนไปหมดแล้วโดยเกือบนะคะเกือบโดยซือหม่าอี้แล้วก็จำนวนคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีมากถึง 5,000 คนเลยทีเดียวค่ะเป็นตระกูลใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะทีนี้เมื่อสูญเสียการสนับสนุนไปแล้วเนี่ยทางจักรพรรดิที่ยังคงอยู่ก็คือเหมือนกับว่าถูกโดดเดี่ยวนั่นแหละแล้วก็ถูกบังคับให้เปลี่ยนเป็นหยวนเจียผิงนะคะใน4เดือนต่อมาก็ไม่นานเท่าไหร่ค่ะก็หลังจากที่ซือหม่าอี้ได้กวาดล้างอิทธิพลของตระกูลโจโฉแล้วนะคะเขาก็ถือโอกาสส่งเสริมการปกครองของเขาคือนโยบายกฎหมายอะไรต่างๆของเขาก็ขึ้นมาหมดเลยค่ะแล้วก็เมืองหลวงเหวินหวูนะคะของราชวงศ์แมนจูก็กลายเป็นเหมือนกับว่าเลขานุการแขกของตระกูลซือหม่าแล้วก็ไอ้การเปลี่ยนแปลงนะคะที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงสุสานเกาปิงหรือว่าเกาปิงหลิงนะคะเกาปิงหลิงก็กลายเป็นช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุดของทางตระกูลโจโฉแล้วค่ะก็ไม่ว่าโจโฉนะคะจะปฏิบัติต่อเล่าปี่ซึ่งเป็นจักรพรรดิฮั่นอย่างไรนั้นก็ตอนนี้ก็โดนซือหม่าอี้นะคะ ปฏิบัติต่อจักรพรรดิเหวยโจโฉฟางอย่างนั้นเลยค่ะก็คือเหมือนกับว่าเป็นกรรมสนองกรรมเนาะในรุ่นถัดๆมาค่ะทีนี้ค่ะในช่วงของไทม์ไลน์นะคะพอการเปลี่ยนแปลงเกาผิงหลิงหรือว่าสุสานเกาปิงนี้เสร็จไปแล้วนะคะคือผ่านไปเพียงแค่29 ปีเท่านั้นนับจากท่านโจโฉแท้ๆคือท่านโจโฉสิ้นพระชนม์ทีนี้ค่ะปกติแล้วท่านโจโฉก็ได้ปลูกฝังแม่ทัพที่จงรักภักดีไว้มากมายเลยนะคะก็เป็นคำถามว่าทำไมถึงไม่มีแม่ทัพคนใดที่มายืนหยัดต่อต้านซือหม่าอี้เลยปล่อยให้ซือหม่าอี้มายึดอำนาจนะคะถ้าเกิดว่ามีใครมีแม่ทัพนะคะที่เก่งๆยืนหยัดขึ้นมาเพื่อราชวงศ์ของทางโจโฉตอนนั้นนะคะก็ตระกูลโจโฉก็คงจะไม่ถูกกวาดล้างไปหมดขนาดนั้นค่ะก็ตลอดยุคสามก๊กนะคะก็มีคนสองคน ที่มีความรักพรสวรรค์ของคนเก่งๆจริงๆคนหนึ่งก็คือแน่นอนว่าท่านเล่าปี่นะคะแล้วอีกคนหนึ่งก็คือท่านโจโฉนี่แหละก็เล่าปี่เนี่ยเป็นคนที่มีเมตตาธรรมแล้วก็มีความชอบธรรมมากๆเลยนะคะนอกจากนี้เขายังชอบแล้วก็แบบ ชอบคนเก่งอะค่ะคนที่มีพรสวรรค์ไม่ว่าจะทางใดไม่ว่าจะเป็นทางสติปัญญาทางบุญทางบูนะคะคือท่านนิยมชมชอบหมดดังนั้นนะคะก็เล่าปี่ก็จึงมีเป็นอีกคนหนึ่งที่มีผู้ที่มีความสามารถอยู่ใน ภายใต้บังคับบัญชาของเขาคือมีคนช่วยเขาเยอะค่ะแต่ว่านะคะข้อจำกัดของท่านเล่าปี่คือหวานเท่าที่อ่านดูหวานคิดว่าท่านน่ะอยู่ที่อี้โจวมากเกินไปคือท่านน่ะมักจะอยู่ที่อี้โจวเสมอๆเลยนะคะแล้วก็รัฐมนตรีที่ดีแล้วก็นายพลที่เก่งๆดุร้ายเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะไปสัมผัสกับที่ราบภาคกลางได้คือยกไปไม่ถึงสักที <laughs> ส่วนใหญ่แล้วมักจะอยู่กันที่อี้โจวค่ะหวานอ่านแล้วหวานรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวของท่านเล่าปี่จะเป็นประมาณนี้นะคะแต่ในทางกลับกันค่ะของท่านโจโฉนี่แตกต่างกันนะคะไม่เพียงแต่เขาจะเรียกว่าจะคือตอนที่เขายังไม่ได้เป็นจักรพรรดินะคะเขาก็สามารถที่จะกุมอำนาจของจักรพรรดิได้แล้วก็สั่งสั่งสั่งค่ะคือเป็นลูกน้องที่สามารถจะสั่งเจ้านายได้เองนะคะสำหรับท่านโจโฉเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามนะคะพอเขาถืออำนาจของราชสำนักไว้ในมือของเขาเนี่ยเขาก็เลยมีอำนาจเยอะค่ะในการที่จะรับสมัครคนที่มีความสามารถนับไม่ถ้วนรวมทั้งคนแปลกหน้าต่างถิ่นต่างๆขอแค่มีความสามารถทางด้านการรบนะคะเขาก็ดูแลหมดสำหรับท่านโจโฉนะคะคือท่านโจโฉเนี่ยใช้อำนาจในมือในการที่มีเงินมีทองมีอำนาจนะคะก็เรียกคนเข้ามาอยู่เป็นพรรคเป็นพวกได้เยอะนั่นเองค่ะก็เหมือนกับว่าคนหนึ่งนะคะใช้ใจท่านเล่าปี่ส่วนคนหนึ่งใช้อำนาจและเงินค่ะทีนี้นะคะยกตัวอย่างท่านหนึ่งก็คืออย่างท่านกวนอูเนี่ยก็คืออัตลักษณ์ของท่านจะมีความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตของเขาก็คือเขาไม่ใช่ของอดีตนายพลหรือว่าเซียงอย่างไทโฉแต่ว่าเป็นเหมือนกับว่านายพลใหญ่นะคะของฮั่นโฉถิงประมาณนี้ค่ะเป็นฉายาใช่ไหมคะฮั่นโฉถิงอดีตแม่ทัพของกวนอูเนี่ยก็อดีตแม่ทัพของกวนอูคือเล่าปี่เฟิงนะคะแต่ว่าทางด้านของฮั่นเฉาถิงนี่คนนี้ก็ถูกโจโฉมอบให้ไปอีกทีหนึ่งค่ะดังนั้นก็คือทำไมกวนอูถึงดูหมิ่นอดีตแม่ทัพแล้วก็แสดงตนเป็นฮั่นเฉาถิงแทนเองเหตุผลก็ง่ายๆนะคะเพราะว่า แม่ทัพนะคะที่ได้รับมอบมาเนี่ยเป็นคนของราชวงศ์ฮั่นแล้วก็เป็นอัศวินที่ได้รับมาจากหลิวเซี่ยซึ่งเป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ฮั่นแท้ๆซึ่งเรียกว่าคือแท้เกินไปนะคะคือท่านกวนอูก็จะไม่ชอบประมาณนี้นะ <laughs> หวานอ่านแล้วหวานเข้าใจว่าอย่างนี้ค่ะแล้วทีนี้ในตอนแรกนะคะโจโฉก็รู้ว่ากวนอูเนี่ยเป็นพี่ชายของท่านเล่าปี่แหละแต่ก็คือยังพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อที่จะเอาชนะใจท่านกวนอูให้ได้นะคะมีการส่งทองไปส่งม้าไปนะคะมีทั้งส่งคนไปเชิญคนที่ไปเชิญก็จะเป็นอัศวินทั้งนั้นเลยนะคะแบบว่าให้ไปดูแลอะไรอย่างนี้ซึ่งเพียงพอได้ที่จะพิสูจน์ได้ว่าท่านโจโฉเนี่ยมีความ ชอบนะคะเรียกว่าความชอบดีกว่าไม่ใช่ความรัก แต่ว่าเป็นความชอบแล้วก็ความพึงพอใจมากๆเลยในความสามารถของท่านกวนอูค่ะในความเป็นจริงเนี่ยท่านโจโฉนะคะใช้เงินแล้วก็อำนาจแล้วก็ให้ชื่อเสียงเพื่อเอาชนะความสามารถมากมายคือโน้มน้าวใจคนเหล่านั้นมานะคะซึ่งคนเหล่านั้นพอมาด้วยวัตถุประสงค์นี้ไม่ใช่มาแบบใจแลกใจนะคะมันก็ เลยทำให้ ในระยะเวลายาวนานไม่สามารถจะซื้อใจไว้ได้นั่นเองแต่อย่างไรก็ตามในช่วงที่แม่ทัพเหล่านั้นมาทำงานให้กับท่านโจโฉนะคะก็คือท่านก็ยัง ได้ขึ้นถึงจุดสูงสุดเพราะว่าพวกเขาก็มาช่วยให้ดำเนินแผนการแล้วก็กลยุทธ์ต่างๆของท่านโจโฉนะคะในช่วงที่ออกไปรบเนี่ยก็คือวางรากฐานสำหรับอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ของท่านโจโฉในการรวมเจียงเป่ยมาเข้าด้วยกันไว้ได้นั่นเองค่ะต่อมานะคะเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยด้วยการตายไปของคือสิ้นพระชนไปของท่านโจโฉความสามารถในเรื่องนี้ที่คนอื่นๆในตระกูลโจโฉ จะมาเทียบเคียงกับท่านโจโฉเนี่ยไม่มีอีกแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะมันก็เลยเริ่มที่จะ ล่มสลายไปนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นเชิงอี้นะคะเซียโหหวนแล้วก็โจโฉก็คือมาเสียชีวิตในปีเดียวกันอีกนะคะคือคนที่จงรักภักดีกับท่านโจโฉจริงๆก็มีแต่ว่าก็คือเสียชีวิตไปไล่เลี่ยกันกับท่านและบางคนก็เสียชีวิตในปีเดียวกันนะคะส่วนท่านอย่างท่านจางเหลียวก็เสียชีวิตในอีก2ปีถัดมาแล้วก็ท่านเจียซูค่ะก็ถัดมาเช่นเดียวกันนะคะโจเหวยก็สูญเสียแม่ทัพไปอีก2คนเช่นเดียวกันซูหวงและซูซูก็เสียชีวิตในเวลาเดียวกันในปีนี้เช่นเดียวกันนะคะปีคริสตศักราช227ค่ะก็ คือคนที่แบบว่า สนิทกับแล้วก็จงรักภักดีกับท่านโจโฉก็คืออายุก็คือไปพร้อมๆกับท่านโจโฉเยอะนะคะนี้นักยุทธศาสตร์ส่วนใหญ่ที่เหลือก็คือทยอยกันเสียชีวิตในอีกไม่กี่ปีต่อมานั่นเองค่ะทีนี้ในบรรดาผู้ที่จะต้องมายึดครอง ดูแลแผ่นดินที่โจโฉได้จัดการไว้ให้เนี่ยนะคะก็ยังมีคนสนิทของโจโฉอีกคนหนึ่งซึ่งในประวัติศาสตร์ในตอนนั้นนะคะก็บันทึกไว้ว่าเป็นเจียงจีหรือว่าเจียงจื่อค่ะก็มีชีวิตอยู่เป็นเวลานานนะคนนี้นะคะคือเขาอยู่จนถึงปี 249 แล้วค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคนคนนี้ถึงแม้ว่าจะมีชีวิตอยู่นานแล้วก็เคยเป็นคนสนิทของท่านโจโฉแต่ว่าเขามีส่วนร่วม ในการเปลี่ยนแปลงไอ้เกาผิงหลิงด้วยนะคะสุสานเกาปิงนั่นแหละคือเขาไปเข้าร่วมกับทางซือหม่าอี้นั่นเองนะคะคือเขาไม่ยืนหยัดไม่ขึ้นมาเพื่อที่จะมารวบรวมอำนาจมาทัดทานกับซือหม่าอี้นั่นเองค่ะเขากลายเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือของซือหม่าอี้นะคะมาทำลายกลุ่มตระกูลของโจโฉที่เป็นตัวแทนของโจโฉที่ยังเหลืออยู่นั่นเองก็หลังจากที่ทางตระกูลของทางโจโฉแล้วก็อำนาจของท่านโจโฉ ถูกทำลายไปเรื่อยๆแล้วนะคะ เจียงจีก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นนั่นเอง <laughs> ก็เป็นปกติใช่ไหมคะก็เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปนะคะ เขาทำเพื่อประโยชน์ของเขาแล้วก็การมีชีวิตอยู่ของเขานั่นเองค่ะ ก็จริงๆแล้วเขาอาจจะคิดก็ได้นะ คือบางทีหวานก็คิดว่าบางทีเจียงจือหรือว่าเจียงจีเนี่ยเขาคงรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำลงไปนะคะ เพราะว่าเขาก็มีอาการของความหดหู่เช่นเดียวกันอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าในเวลาต่อมาหรือเปล่า <laughs> หวานก็คิดในแง่ดีกับท่านเจียงจีนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ร่วมในการกำจัดนะคะอำนาจของตระกูลโจโฉ แล้วก็จัดการแบบคนของตระกูลโจโฉส่วนใหญ่ถูกถอนรากถอนโคนไปนะคะ รวมทั้งในช่วงที่ยังนั่งอยู่ในอำนาจก็จริงค่ะตระกูลโจโฉแต่ว่าอำนาจในมือไม่มีแล้วนะคะ อยู่ในมือของซือหม่าอี้เนี่ยก็คือ เรียกว่าฐานันดรเนี่ยมีแค่ชื่อเท่านั้นว่าเป็นตำแหน่งอะไร แต่ว่าอำนาจจริงๆก็เหมือนกับประชาชนทั่วไปแล้วสำหรับกลุ่มคนของตระกูลโจโฉนะคะ ในช่วงเวลาที่ยังถอนรากถอนโคนไม่หมดแล้วต่อมาก็หมดจริงๆค่ะ โดยฝีมือของตระกูลของซือหม่าอี้นี่เองนะคะ เจียงจือเนี่ยขยายความอีกนิดหนึ่งค่ะ เจียงจือหรือเจียงจีนะคะ ท่านก็ได้ติดตามท่านโจโฉมาตั้งแต่ที่เจี้ยนอันละก็เป็นเวลา 13 ปีเลยนะคะ และยิ่งกว่านั้นคือหลังจากการรบที่เมืองซีปี้เนี่ยก็คือยังช่วยเหอเฟยนะคะ เขาก็เป็นผู้อาวุโสของโจโฉอีกด้วยก็คือสนิทกันมานั่นแหละค่ะ แล้วโจโฉนะคะปฏิบัติต่อเจียงจือเป็นอย่างดีเลยค่ะ โดยที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ แล้วก็ไม่ว่าเจียงจือจะพูดอะไรเนี่ยส่วนใหญ่โจโฉจะให้ความสำคัญค่ะ เรียกว่าให้ความไว้วางใจในตัวของเจียงจีหรือว่าเจียงจือเป็นอย่างมากนะคะ ก็ครั้งหนึ่งเนี่ยก็เคยมีคนรายงานกับโจโฉว่าเจียงจีเนี่ยวางแผนก่อกบฏค่ะ แต่ว่าท่านโจโฉก็หัวเราะออกมาดังเลยนะคะ แล้วก็พูดกับแม่ทัพซ้ายอี้เปียนว่าเนี่ยเจียงจีวางแผนกบฏเนี่ยจะทำได้อย่างไรเนี่ยจะต้องเป็นคนโง่เขลาที่กำลังเดือดร้อน หวังที่จะทำให้เกิดการโต้เถียง คือทำให้ท่านโจโฉกับเจียงจือทะเลาะกันนะคะ คือเป็นสิ่งที่ท่านโจโฉไว้ใจเจียงจีสุดๆเลยค่ะเจียงจีนะคะได้รับการปฏิบัติอย่างลึกซึ้งอย่างดีจากท่านโจโฉเสมอในสมัยที่ท่านโจโฉยังมีชีวิตอยู่นะคะ แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยหลังจากที่ท่านโจโฉตายไปไม่กี่ปีเขาก็ทรยศตระกูลของท่านโจโฉนะคะ คือไม่ต้องพูดถึงว่าเหวินเฉินรุ่นที่2จะเป็นอย่างไรค่ะ ก็พอเมื่อซือหม่าอี้เปิดตัวนะคะ ที่กบฏไอ้เกาผิงหลิงเนี่ยตระกูลโจโฉทั้งหมดก็ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุดแล้วนะคะ ก็ เหวินเฉินรุ่นที่2เกือบทั้งหมดกลายเป็นคนทรยศทั้งนั้นเลยในขณะที่แม่ทัพรุ่นที่2ล้วนแต่กลายเป็นบุคคลที่ไร้ประโยชน์เลยค่ะไม่มีใครกระโดดออกมาคือก้าวขึ้นมาข้างหน้าเพื่อจะมาต่อต้านหรือว่าสู้กับซือหม่าอี้เลยนะคะส่วนบุตรชายอีกคนหนึ่งของตระกูลโจโฉนั้นก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ค่ะก็คือในเมื่อไม่มีคือถูกตัดปีกตัดหางคือตัดทุกอย่างไปแล้วนะคะก็แทบจะ คือไม่มีอำนาจแล้วเอาง่ายๆค่ะก็ ต้องโดนจัดการไปแน่นอนนะคะดังนั้นก็เทียบได้กับว่าคือหลังจากที่ท่านโจโฉจากไปแล้วเนี่ยก็รางวัลสำหรับตระกูลโจโฉที่มีนะคะจากการกระทำของท่านโจโฉที่รวบรวมอำนาจมาทั้งหมดมันก็กลายเป็นเรื่องที่ มีแต่ชื่อเท่านั้นคือความจงรักภักดีอะไรต่างๆก็คือก็อยู่เหมือนกับว่ารอยอยู่ในอากาศทั้งนั้นนะคะก็ไม่ได้มีใครที่จงรักภักดีอย่างแท้จริงค่ะแล้วก็ทุกคนก็จะกลัวว่าจะเกิดการก่อกบฏทั้งนั้นนะคะคือในตอนที่ตระกูลของโจโฉนะคะคนหนึ่งคือลูกๆได้ขึ้นครองราชย์เนี่ยพวกเขาก็จะกลัวว่าคนในตระกูลของเขาเนี่ยจะมาแย่งชิงอำนาจจากพวกเขาไปเขาก็เลยตั้งแต่ชื่อตำแหน่งให้หรูๆเลยใหญ่ๆเลยแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีอำนาจอะไรอยู่ในมือเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในตระกูลของโจโฉแท้ๆก็เลยไม่สามารถ จะมาสู้กับทางซือหม่าอี้ได้นะคะถึงแม้ว่าซือหม่าอี้จะมีตำแหน่งเป็นแค่อัครมหาเสนาบดีที่ปรึกษาอะไรแบบนี้แต่เขามีอำนาจที่จะสั่งการได้ค่ะแต่ว่าคนอื่นๆนะคะด้วยความกลัวของคนที่ขึ้นเป็นฮ่องเต้ก็เลยไม่ได้กระจายอำนาจไปกระจายแต่ชื่อของตำแหน่งสูงๆไปนะคะดังนั้นก็แน่นอนว่าพวกตระกูลโจโฉที่เหลือมาเรื่อยๆนะคะก็ไม่สามารถจะแข่งขันกับกองทัพของท่านซือหม่าอี้ได้และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหากท่านใดนะคะคิดเห็นแตกต่างไปจากนี้แล้วก็วิเคราะห์นะคะได้แตกต่างไปจากหวานก็ขอให้มาคอมเมนต์คุยนะคะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับความคิดเห็นแล้วก็ เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับสามก๊กในช่วงนี้ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะตัวละครที่หวานชอบมากที่สุดในเรื่องสามก๊กนะเอาจริงหวานชอบนะคะ 70% เลยคือชอบท่านโจโฉนี่แหละค่ะ <laughs> อาจจะไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่หรือเปล่าเอ่ยเพราะว่า ท่านโจโฉสุดท้ายแล้วท่านก็ต้องถูกกำจัดไปถูกไหมคะแต่ว่าหวานมีความรู้สึกว่าหวานชอบท่านโจโฉนี่แหละแล้วก็นอกนั้นก็จะมีเล่าปี่กวนอูนะคะแล้วก็จูเก๋อเหลียงก็มาปนๆกันไปนะคะแล้วก็มีท่านซือหม่าอี้ด้วยก็ชอบแต่ว่าก็คือเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้เยอะเหมือนกับว่าที่หวานชอบท่านโจโฉนะคะแล้วทุกท่านชอบใครในเรื่องสามก๊กคะมาแบ่งปันกันได้ในช่องคอมเมนต์นะคะมีความสุขกันมากๆค่ะรักษาสุขภาพแล้วก็พบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ